สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกมาพบกับการดูดวงประจำเดือนกันยายน 2568 ชาวลัคนาราศีพิจิก และก็ราศีพิจิกมีอะไรเกิดขึ้นบ้างมาดูกันเลยนะคะ ดาวประจำตัวประจำราศีก็คือดาวพระอังคารนะเดือนนี้วันที่1ถึง12เนี่ยก็อยู่ตรงราศีกัน ซึ่งเป็นภพลาภะ ดาวตัวเองอยู่ในภพลาภะก็หมายถึงว่าเป็นช่วงที่เสาะแสวงหาจังหวะโอกาสช่องทางอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตตัวเองนะไม่ใช่แค่เรื่องเงินโชคลาภอย่างเดียวนะมันหมายถึงว่าโอกาส เลือกได้เรื่องงานเรื่องการสร้างอาชีพเรื่องโอกาสเรื่องการเรียนอะไรต่างๆนะช่วงนั้นพิจิก จะเสาะแสวงหาในด้านนี้ ก็ได้ไปพบช่องทางได้หา ได้ข้อมูลนะที่ตัวเองจะต้องมาวางแผนชีวิตของตัวเองอะไรประมาณนั้นในช่วงนั้นเนาะ พอหลังวันที่12เนี่ยดาวพระอังคารเนี่ยดาวประจำตัวเนี่ยเข้ามาสู่ตรงราศีตุลและเป็นประ ก็อยู่ตรงนี้เป็นภพวินาศนะ ชาวพิจิกก็ต้องระมัดระวังเรื่องการคิดการตัดสินใจเรื่องของอารมณ์ต่างๆอารมณ์จะแปรปรวนนิดนึงนะอารมณ์จะขึ้นขึ้นลงลงก็ต้องระมัดระวังและยิ่งปลายเดือนหลังที่28เป็นไปมีดาวพุธมาประกบกับดาวพระอังคารเนี่ย คู่นี้เป็นคู่วิวาเขาเรียกว่าคู่วิวาทะเนาะมันเหมือนกับ คำพูดแรงๆอะไรเงี้ยแล้วก็พอดาวตัวเองเป็นประเนี่ยมันก็เหมือนจิตใจแล้วก็ไม่ค่อยนิ่งอ่ะแล้วพอมีดาวคำพูดเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยมันก็ทำให้เราอาจจะไปพูดแรงๆใส่คนอื่น อารมณ์หงุดหงิดใส่คนอื่นแล้วใส่ พูดจาไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยอันนี้ต้องระมัดระวังนะการสื่อสารคำพูดของเราต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะ มาดูในแต่ละเรื่องกันนะ เรื่องของการเงินดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวพิจิกก็คือดาวพฤหัสบดีตอนนี้ เข้าไปอยู่ตรงราศีมิถุนเป็นภพมรณะสำหรับพิจิกก็ต้องระมัดระวังในเรื่องการเงินการลงทุนอะไรต่างๆมรณะก็ตามชื่อนะยกเว้นคนที่ลงทุนที่มันจะไปเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ นะทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรที่ส่งนำเข้าส่งออกต้องดีลกับต่างประเทศนะต้องติดต่อกับต่างชาติต่างประเทศเนี่ยอันนี้ก็ดีแต่ถ้าสมมติ ไม่ได้ลงทุนเกี่ยวกับด้านนี้เลยก็ทำงานลงทุนทั่วไปเงี้ยก็ต้องระมัดระวังการบริหารจัดการเรื่องการเงินของตัวเองให้ดีนะจะลงทุนอะไรใหม่ๆหรือว่า จะใช้จะจ่ายอะไรในเดือนนี้ต้องบริหารจัดการเรื่องการเงินนะมัน อาจจะมีการผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะ แต่ว่าถ้าถาม ถึงในเรื่องของ โชคลาภแต่จริงๆมันก็พอมีนะโชคลาภนะมันอาจจะเป็นโชคลาภจากการที่เหมือนของที่เสียไปแล้ว ญาติที่เสียไปแล้วอย่างนี้ก็ได้ มันมีเกณฑ์ตรงนี้อยู่เพราะว่า ดาวเจ้าเรือนภพมรณะอย่างดาวพระพุธเนี่ย ในช่วงหลังวันที่11เนี่ยมันเข้าภพราศีจะเข้ามาสู่ราศีกันและมันเป็นเจ้าเรือนภพลาภะไงมันก็จะมีโชคมีลาภตรงนั้นเข้ามาและเป็นมหาอุด นะแล้วก็อาจจะเป็นลาภอย่างที่บอกอะจากสิ่งที่เสียหายไปแล้วรถคันเก่าๆที่ไม่ค่อยได้ขับหรือว่าจะเป็น ญาติที่เสียไปแล้วมาให้ลาภอย่างนี้ก็ได้นะอะไรก็ได้ที่เกี่ยวข้องแต่มันมีโอกาสนะโชคลาภจากการเสี่ยงบันดาลมีโอกาส อันนี้ แต่เรื่องการลงทุนทั่วๆไปต้องจำเป็นต้องศึกษาหาข้อมูลให้ดี นะแล้วก็รอบคอบในการลงทุน การขยับขยายเรื่องของกิจการช่วงนี้ ถ้าเลื่อนได้ก็ให้เลื่อนไปก่อนเนาะ ก็มาดูในเรื่องของการงานกัน การงานดาวเจ้าเรือนการงานของชาวพิจิก ก็คือดาวพระอาทิตย์ดาวพระอาทิตย์เนี่ยอยู่เป็นเกษตรเนาะวันที่1ถึง17เลยหลังที่17ก็ย้ายเข้ามาภพลาภะนะต้องช่วงวันที่ ดาวการงานอยู่เป็นเกษตรเนี่ยก็เป็นช่วงที่แบบการงาน ก็มันเหมือนกับว่า ถ้ามีปัญหานะถามว่าไม่มีปัญหาเลยไหมมันมีปัญหาสิเพราะว่าดาวถึงน่าจะเป็นเกษตรในช่วงที่1ถึง16นั่นนะที่1ถึง17เนี่ย แต่ว่าดาวอาทิตย์มันดันไปเล็งกับพระราหู อันนี้ต้องระมัดระวังในหน้าที่การงานอาจจะมีในเรื่องของชื่อเสียงเสียหายเรื่องของการทำงานอะไรเงี้ย ข้อผิดพลาดในเรื่องของเอกสารการประสานงานต่างๆชาวพิจิกจำเป็นต้องระมัดระวังนะในช่วงวันที่1ถึง17นะหลังที่17ดาว การงานเข้าภพลาภะละ มีโอกาสได้ทำงานสำคัญสำคัญผู้หลักผู้ใหญ่ก็มอบหมายงานมาให้แต่ก็หนักหนาสาหัสเนาะเป็นภาระหน้าที่ที่มันเหมือนเป็นงานใหญ่งานสำคัญอะไรเงี้ยจำเป็นต้องใส่ใจต้องเอาเวลาทุกสิ่งทุกอย่างทุ่มเทให้กับงานนะก็งานเยอะอ่ะ อันเนี้ยจุกจิกงานเยอะทั้งเอกสารทั้งต้องประสานงานต้องไปพูดคุยอะไรกับคนที่เราอาจจะไม่เคยได้ไปคุยไปประสานงานกับเขาก็ช่วงจังหวะนั้นก็เต็มศักยภาพสำหรับชาวพิจิกนะเรามองในแง่ดีคือได้แสดงความสามารถกันแล้วกันนะแต่มันจะดูวุ่นวุ่นงานจะเยอะนิดนึงอะไรประมาณนั้นนะหลังวันที่17เป็นต้นไปคือจริงๆเดือนนี้ทั้งเดือนน่ะพิจิกจำเป็นจะต้องบริหารจัดการเรื่องการงานของตัวเองให้ดีนะมันจะมีงานแบบบางที คิดว่างานมันจบมันไม่จบมันต้อง งานส่งไปแล้วต้องกลับมาแก้ใหม่หรืองานใหม่ที่ทำอยู่ก็มีปัญหาต้องแก้เงี้ยมันจะดูวุ่นประมาณนี้นะในเรื่องการทำงานนะการประสานงานอะไรต่างๆระมัดระวังคำพูดตัวเองด้วยเนาะ ในเรื่องของความรักคู่ครองคนรักความรักของชาวพิจิกคือดาวพระศุกร์นะดาวพระศุกร์ เดือนนี้ก็วันที่1ถึง15อยู่ตรงราศีกรกฎซึ่งเป็นภพสุภะคู่ครองคนรักพอมาอยู่ตรงภพสุภะเนี่ยหมายถึงว่าพร้อมสนับสนุนส่งเสริมให้ชาวพิจิกนะ ได้เหมือนกับว่า มีอะไรก็ให้ปรึกษาคู่ครองคนรักได้ในช่วงจังหวะนั้นพอหลังวันที่16เข้าสู่ภพ กรรมะตรงราศีสิงห์แต่มันดันไปเล็งกันกับดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นคู่ศัตรู อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะระมัดระวังใครแบบว่า เป็นคู่กรรมคู่อะไรกันเงี้ยก็ต้องระมัดระวังนิดนึงคือมันเป็นช่วงที่แบบจะต้องแบบ มีปัญหากันง่ายอะไรแบบเนี้ย นะเป็นความรักคู่ครองของตัวเองอ่ะต้องพยายามเข้าใจกันนะ หรือว่า ถ้าเรามองอีกมุมนึงถ้าเป็นอีกความหมายนึงก็หมายถึงว่าต่างคนต่างงานยุ่ง ถ้าเป็นเวนี้นะเป็นแนวนี้นะเป็นแนวว่างานยุ่งก็ต่างคนต่างทำงานเนี่ยก็ไม่ค่อยมีปัญหาแต่ถ้ามันไม่ยุ่งงานแต่มันดันมายุ่งกันเองเนี่ยระวังจะทะเลาะกันง่ายนั่นเองนะคะ หลังวันที่16เนาะ นั่นแหละ ก็คนโสดจริงๆช่วงนี้มันไม่เหมาะกับการที่จะมีใครนะอยู่เป็นสุดโสดสวยๆหล่อๆสวยๆไปก่อน เน้นเรื่องการของการพัฒนาช่วงนี้จริงๆเหมาะกับการที่แบบไปซุ่มเรียน ฝึกทักษะตัวเองให้มันเชี่ยวชาญอะไรประมาณนั้นอันนี้จะเหมาะนะแล้วก็ เดี๋ยวพอเดือนหน้านะเดือนตุลาเดี๋ยวดาวพระพฤหัสจะย้ายเข้าสู่ภพสุภาพเป็นมหาอุดอันเนี้ยถ้าจะมีความ รักอย่างเงี้ยเดือนในช่วงเดือนหน้าเราจะได้เจอคนที่ถูกใจช่วงนี้ถ้าเจอ มันได้เจอนะเพราะว่าดาวคู่ครองคนรักมาอยู่ในมุมที่แบบเราจะต้องได้เจอใครสักคนอะไรประมาณนั้นนะ แต่ว่ามันเป็นช่วงที่ไม่ควรลงเอยหรือว่าให้สถานะใครอะไรเงี้ยเราก็อาจจะคบกันเป็นเพื่อนไปก่อนได้นะ สำหรับคนโสดเนาะ ก็ สุขภาพชาวพิจิกระมัดระวังสุขภาพของตัวเองและสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ นะที่อยู่ในความดูแลของเราด้วยนะคะ ก็สำหรับ คำทำนาย ดวงประจำเดือนกันยายนของชาวลัคนาราศีพิจิกก็คงจะขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเนาะขอบพระคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอดขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ